สวัสดีเลยลูก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะขี้ยางนะคะ นะครับพี่น้องยังอยู่กับช่องในไชล่านะครับพี่น้องมื้อนี้จะมาแกะยางครับพี่น้องนะ เป็นรู้กันว่าจะได้จักสอบ
นุ้ยไปกันนะ
แม่บ้าน
ไปแล้วนะ
ไปก่อน นี่ครับพี่น้อง สองก้อน ประมาณจากมีดมา1 2 3 4 5ประมาณ6 เมตร5 เมตร 6 เมตรนี่แหละครับ นะครับพี่น้องแกะข้างใต้ นะครับพี่น้อง นี่ครับเบื้องหน้ามันก็จะประมาณ นะครับพี่น้อง
โอ้โห
นะครับพี่น้องมือ นี่นะครับ5-6 เมตร
โห
นี่ครับพี่น้อง
โอ้
สวยงาม3 ก้อนเต็มคู่นะครับ อันนี้คืออันมันย้อยลงน้ำหลังนะครับนี่ แบบว่าเอามาหยดก้นแล้วมันยังย้อยอยู่นะครับหน้ามันยังบ่แห้งครับ มันย้อยลงอีก นี่นะครับประมาณนี้นะครับ
นี่
ครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ นะครับพี่น้อง มีโกะต้นออกต้นบออกนะครับสลับขับเข้ากัน
มาตามฉันที่ฉันเดินนะ
ครับพี่น้อง
เยี่ยม
นะครับพี่น้อง พวกผมจะเฮ็ดเป็น3 จุดนะครับนี่ ที่เอามาเท <laughs> ไว้ท่ายัดสอบครับอยู่ แล้วก็มีจุด พูดแล้วครับ
โอ้
พี่น้อง
ขนาดเลย
จักโลนี่ก้อนนี่
โลกว่า
อย่างปลายฝนต้นหนาวก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กิโลกัวนะครับ ก้อนนี้ครับ ดึกใส่หัวน้ำนึ่งหนึ่งง่ายตื่นลงข้างหลังเลย <laughs> เอาครับ เอาพี่น้อง นะครับ ตึม นะครับน้ำนึ่งมานี่ก้อนมาลูกมายืนเทียบดูลูกก้อนขี้ยางกับหัวอีลานะมึงดู เห็นไหม โอ้โหครับสำคัญ
ยิ้ม
<laughs> ไปครับพี่น้องสบายดี แกมาแล้วก็มาเทสิเข่งแล้วจะยัดสอบนะครับพี่น้องนี่
เหยียบเหม็น เหยียบเหม็นมือ เหยียบเหม็น ไทยเม
นี่นะครับพี่น้อง
เฮ้ยอันนั้นแต่มาแป้ง ไปเอาเร็ว
ขึ้นโนนครับขึ้นโนน จะรักสาวลาว ให้เข้า ชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน ก็อาจจะสั่นนะครับพี่น้องนี่ เอาเน็บใส่ กระเป๋าครับ โอ้มันย้อยโดนข้าพอบุแข็งได้แป้ง เป็นน้ำอยู่
พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟ้า จากเมืองบึงกาฬ หอบใจสงสารขึ้นทางปากสันธานี ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโซ พี จึงเกิดตำนาน หักสองแผ่นดินทัน
ลำบากกับมาลำบากถือว่าเป็นคนตั้งอดทนปัญหาต่างๆตกระวังกินสาวกินแซ่ก็เอาไว้หาแล้วสาวกินว้า
จะก่อนนะครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ขั้นไปหน่อยนึงนี่ครับพี่น้องหลังจากเก็บมาจุดนี้ก็ สิไปอีกจุดกลางสวนแล้วก็ไปอีกจุดพูดแล้วครับ3จุดครับนี่ ได้มองเลยจุดละ2ละ3สอบนี่แหละครับพี่น้องนี่ อ่ะพี่น้อง
วันนุย
เดี๋ยวผมจะไปแก้ก่อน
วันนุย
ยังล่ะ
ตรงนี้มันเต็ม
เดี๋ยวพ่อไปแก้ยางก่อนลูก ครับพี่น้องครับจุดนี้เราจะเอา2สอบนะครับนี่ประมาณเดี๋ยวสอบ
ไม่มีใครจับช่วยล่ะ
นะครับเดี๋ยว 2สอบ
เหยียบนี้
เพราะว่าอีกไปจุดนึงกับจุด2สอบจุดละ2สอบไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะให้เป็นจุดเป็นจุดให้เบิ่งนะครับพี่น้องนี่ ครับโดยแม่บ้านนะครับ
นี่
เอาลงเอาใส่อีกบอลเลยว่าพอแล้วนี่
พอแล้ว พอแล้วมันที่ถือไว้
เดี๋ยวก็ได้แบกขึ้นไปเทิงหรอก
มันที่ถือไว้
อ่ะพี่น้องไปจุดหน้าต่อ
พ่อนุ้ยเดี๋ยวถือกล้องให้นะ
ปิดไว้สิลูก
จะถือให้ ละละละ ละละ ไม่ขาด
มา ถือบางอย่างตัวลูก นี่ครับแกะยางครับแกะยาง
แกะยางไป
ครับมา
ไป ไปลุยกัน
เฮ้ยก็เบิ่งเลยแม่กล้องอันเนี้ยมันเห็นคนบ่
ว่าเห็น
ผ่านให้มันเห็นเพาะตัว
เห็นให้ บ่เห็น เห็นแต่พ่อนุ้ยเนี่ย
ไปถือมานี่ถือใส่กระปุกน้ำ เบิ่งกล้องเลยแม่
เร็วๆเอ๊ะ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 เห็นข้างหลังพ่อนุ้ยละเอ๊ะเริ่มเห็นแล้ว
มันต้องออกทางนี้นะ ล้น ครับพี่น้อง มือกล้องจำเป็น
แล้วหนึ่งจับ
ขยับขยายขึ้นมา จากทางใต้พุ่น ไอ้สองเอา ไม่ยัง นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาตั้งกองที่สองแล้วครับนี่ กี้นี่อยู่ใต้พุ่นแล้วครับ มาเลยครับนี่ ยางก็ ลักษณะยางมาสิแล้วครับมันจะงามครับนี่ สีเหลืองอองต้องเลยครับนี่ ครับพี่น้องนี่ ช่วงนี้ยางมันยัง แน่นอยู่ครับ ปลายฝนต้นหนาว เพื่อห้อนยามหนาวแล้วมันจะบวมเริ่มบวมแล้วครับเริ่ม นะครับมาแล้วครับ ลากมาแบบทรมานเลยครับพี่น้อง
นี่จะห้อยว่าไง
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปแก้ก่อนเริ่มมันเร่งอีกกองสองกองใต้พอนะครับเลี้ยวไปเห็นพ่อเหลืองๆอารามงามตา ยางผมก็ซอยมาแล้ว
ไป
ครับพี่น้อง
ไปเร็ว
จอดไว้นี่แหละจักรยานนะหมวก
อัน ว่าสิว่าอย่างไร อันจุดสองครับจุดแรกอยู่พุ่น จุดสองก็สิยัดได้ประมาณสองสอบครับสอบในสอบแรกครับ สอบมันขาดพลยัดบ่ได้หลาย นี่ก็สิเหลืออยู่น้ำเข่งนี้ได้อีกสอบหนึงครับ แล้วเพิ่นก็ย้ายไปพุ่นแล้วครับ ไปครับพี่น้องครับไปจุด3หาแม่บ้าน นี่ ใต้ใน2ครับอยู่นี่2เป็น4ครับ ครึ่งครับหาแต่ครึ่ง แต่ว่าอย่างแก้ล้ำไปแล้วครับล้ำครึ่งไปแล้วผม ก็ได้แล้วครับประมาณ 6-7 สอบนี่แหละครับพี่น้องไปทานรุ่นกันว่าจะได้จากสอบพี่น้อง ไปสบายดี จุดที่3ครับ จุดที่3ครับทิศทางครับนี่ ผ่านมา2จุดแล้วครับพี่น้อง จุดนี้จุดที่3พอแล้ว ลุ้นกันครับว่าสิได้จากสอบ อ่ะพี่น้อง
สอบแค่ลืมเลย
เมื่อกี้นี่ได้หน่วย
เมื่อกี้นี้เขาได้จักสอบ
ตัวนี้ได้หลาย
ในหลายครับ เอาอันนี้ อยู่ทางพุ่น4สอบครับมานี่ก็เป็น7นี่แหละครับนี่ สอบที่7กำลังยัดครับพี่น้องนี่ โอ้นี่หลายนะครับพี่น้องเอา ไปถ้าเบิ่งรถแก่มาว่าสิได้จักสอบครับถ้าลุ้นกันพี่น้อง ไปแล้วครับเมื่อกี้นี่โอ้คายกสอบอย่างครับถ่ายพัน7สอบพอดีครับ
มาหนึ่งไหม
เอามาโทรศัพท์พอนะ
เอาโทรศัพท์พ่อมึงไหม เอาไปอย่างอายุเธอน่ะ
ไปครับพี่น้องครับ ไปลุ้นกันตอนขายพอละว่าจะได้เท่าไหร่
ขวดน้ำเนี่ยเด้อเธอ
เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ